ดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้เราก็ลงใส่บาตรนะพี่น้องแม่ <laughs> เป็นถือผ้าขาวเนาะก็สิถือเอาโอเอาคันเนาะตอนนี้กำลังสิลงเนาะ ตอนนี้เราก็ลงมาฮอดแล้วพี่น้อง
ใส่ใส่
ลงมาเด้ก็ย่าง
เออ คนก็ยังบ่ได้อยากหลายปานใดเนาะ อยู่วางทางเลยเนาะพี่น้องลากบาน
หลักบ้าน
แคมทางแจวทางวัดเลย
ไหว้พระรับศีล
ไหว้พระเติ้นเติ้น ไหว้พระรับศีล มันมาหลินโทรศัพท์ได้บ่นี่
ไม่สนใจ
เขาจะเริ่มสายบาตรแล้วพี่น้องจังหน่อยเราจะสิไปสายน้ำราง
ไปใส่ไป ป้าอันนี้คือประหยัดเขาบืนเด่นสวดผักสวดแน่
อืมเยี่ยมก็ดีแล้ววะ
เอาเขาลงในถ้วยเนาะใส่จน
เบิดแล้ว ตอนนี้เขาเจ้าก็เริ่มใส่แล้วพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิไปใส่เนาะบัดนี้ ใส่แล้วแล้วก็แล้วเนาะ
ไปสิโง่มาอีกบ่
ฮะ
โง่มาอีกบ่วะ
ถือไปน้ำเขาแล้วก็ถืออันอันให้เจ้าเอาเงิน
จะเบิ่งดูธงก่อน
เขาผากไปดูตื่นนั่น
จะพาเป็นไร บ่ได้ไปจักเทื่อดอก <laughs> วันนี้มาบ่เห็นเจ้าว่ะแนมเบิ่งหน้าเจ้าเจ้านุ่งแต่เสื้อคือหยังวะ <laughs> เจ้าคือบ่ฮ้องข้อยตั้งแต่ข้อยถือออกมาพุ กำลังใส่บาตรนะพี่น้อง
ว่าแฟนเขาสิเขาทางใด
ฮะ
คนร้านพี่น้องเดี๋ยวไปต่อคิวทางพุ่นเนาะเรียนคิวสาย
ไปนั่งหาเจ้าแน่นี่
เจ้าขาข่อยอยู่นี่ก็ได้
ฮะ
เจ้าขาข่อยอยู่นี่ก็ได้
<laughs> แหน่เจ้า <laughs> น่าจะยืนบังให้ <laughs> ใช่โอ้ย <laughs> แน่เว้ยนะจ๊ะนี่พี่น้องเพิ่นกำลังไปเรียนคิวต่อเนาะแม่ใหญ่แหละแม่ใหญ่แหละฮอดแล้วเนาะใกล้สิฮอดแล้วแม่ใหญ่แหละ
เอาไปไปใส่ทางพุ่น
เดี๋ยวไปเรียนคิวเผยลูกมา ไปยังไปทางไหน เนาะคนยังหลายแฮงจนมีบ่อนสิยืนสิได้ตำกับเจ้าบ่อนนั่งแหละ
คนยังลายเลยรอ คนน่ะ
อืมคนหลายแฮงเนาะพี่น้องบุญหลักบ้าน ใส่บาตรบุญหลักบ้านเสียขอเนาะเขาเจ้าผู้ออกหน้านอนหน้ากับเขามาเนาะ เขามาใส่บาตร ออกดีกว่า ใส่แล้วบ่ ตอนนี้ยังใส่บ่ทัน แดด เสือคือกันเลย ตอนนี้ก็สาวอ่อนใบเตยเสือคือกันเลย โคตรแดดเลยเนาะ แดดขนาดเลย เอ้า <laughs> เสือคือกันเลย เสือคือกัน <laughs> ก็แม่นแดด เช้าแล้ววะ เช้าแล้ววะ นั่งเช้าเลย เออ เนาะตอนนี้ นี่ก็ใส่บาตรแล้วจ้ะพี่น้อง ป้ายังหลาย โอ้ตอนนี้ไปหอเพิ่นจ้ะพี่น้อง เชะเชะ มาก็มากินเชะ เกิดใครวะ นะพี่เนี่ยมา
อันนี้ก็แล้วพี่น้องเขาเจ้าก็หาตักเอาน้ำหอมให้เอาน้ำหอมเนาะ เติ้น มือน่ะลิ้นในโทรศัพท์อันนี้ก็ได้ นี่เนาะคนวนเอาน้ำหอมเนาะหลายเลย นี่นี่ก็ขึ้นมาแต่ใส่ บาตรแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็เลยพาแม่ขึ้นมาเวียกอยู่ในเมืองเนาะแต่ว่านี่บ่ได้เข้าไปในเพิ่นเนาะนี่มาถ่ายอยู่เพื่อนอภัยเนาะนะอภัยพาเพิ่นขึ้นไปนี่ ขี้ข้านอยากขึ้นมันแดดเนาะพี่น้อง ก็พาเพิ่นขึ้นมาสู่น้าไผ่แล้วก็เพิ่นก็พาน้าไผ่ก็พาเพิ่นไปเนาะนี่ก็นั่งอยู่ในเฮือนน้าไผ่นั่นนี่เนาะ น้องน้ำเต็มเลย น้ำเต็มนองเลยเนาะพี่น้องน้ำเราในเนี่ยนะ จนล้นทางเพราะว่าน้ำทางๆก็มีเนาะมันไหลลงมาเลย คลิปนี้นี่ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย